สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Art Smart Board อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเกม Dragonary กันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆที่ คิดว่าอยากจะลงทุนนะครับ ก็การลงทุนนะครับ ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดนะครับ ก็ควรศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะมาลงทุนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือเรามาที่หน้าเว็บก่อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ dragonary.com เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ จะเป็นมันจะให้ล็อกอินผ่าน อะไรนะ ผ่าน Gmail นะครับ นี่มันจะมี Gmail กับ Facebook นะครับ ผมก็จะล็อกอินผ่าน Gmail เนาะ เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะมาหน้านี้เสร็จปุ๊บ คือเหรียญเนี่ย อันนี้คือเหรียญของเราเนาะ เหรียญ CYT คือเหรียญเนี่ยมันจะเป็นจำเป็นนะครับ ที่แบบจะต้องใช้ในเกมอะเนาะ คือถามว่า อ้าว แล้วเหรียญ CYT นี่เราจะหาได้มาจากไหน เราอันดับแรกนะครับ คือเราเกมทุกเกมเนาะที่แบบเป็นแบบ พวก NFT เนี่ยคือแบบกระเป๋า MetaMask นะครับสำคัญเลยนะครับ คือเราต้องมีนะครับกระเป๋าเนี่ยนะครับ มีกระเป๋า MetaMask เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมหากราฟก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแบบ ซื้อเหรียญนะว่า มันซื้อยังไงเนาะ คือจำเป็นนะครับเหรียญตอนนี้ราคาเหรียญยังไม่พุ่งเท่าไหร่นะแต่พอเกมเปิดแล้วพุ่งแน่นอนนะครับ คือตอนนี้แบบรีบซื้อได้ซื้อเลยนะครับ นี้ก็คือจะเป็นกราฟเหรียญนะครับ โอ้โห 0.3271 เหรียญค่อนข้างที่จะพุ่งแล้วนะครับ ก็พอมาหน้ากราฟเสร็จใช่ไหม กดตรงนี้นะครับ CYT Contract นะครับ อันนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโทเค็นของเหรียญ CYT นะครับ เราก็กดคัดลอกตรงนี้นะครับ มาที่ MetaMask ของเรา เสร็จปุ๊บ เราก็ มาตรงนี้ แอปนี้นะครับ แอปนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เป็น BNB อันนี้ก็คือ BNB นะครับ ส่วนด้านล่าง เราก็วางโทเค็นไปเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ปุ๊บ มันก็จะเห็นนี่นะครับ CYT นะครับ ชื่อเหรียญของมันนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดเลยนะครับ อันนี้คือผมกดแบบ add เข้าไปแล้วนะ ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะแลกกี่เหรียญ เราก็ ใส่จำนวนเหรียญไปเลยก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าต้องใช้กี่ BNB นะครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ เนี่ยครับ เราก็แลกเหรียญไปเลยนะ โอเค พอแลกเหรียญเสร็จแล้วทำไงนะครับ ก็ มันจะหักตังใน Meta ของเรานะครับ แล้วเราก็ต้องมาเพิ่มโทเค็นนะครับ add เหรียญนะครับ เอาอันเดิมครับ อันเดิมนะครับ โทเค็นเดิมนะครับ โทเค็นเดิมเลย วางนะครับ ปุ๊บ อันนี้คือผมเพิ่มไปแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยน account ก่อน อันนี้ account เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มให้ดูนะ เนี่ย ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ CYT ตำแหน่งของทศนิยม แล้วก็กดถัดไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มไปเลย ถ้าเรากดซื้อแล้ว อันนี้คือ Account นี้ผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับ มันก็เลยขึ้นเป็น0 CYT นะครับ แต่ถ้า Account ไหนที่เราซื้อไว้แล้ว เรา add ปุ๊บ มันก็จะเด้งจำนวน CYT ที่เรามีอยู่เลยนะครับ แล้ว อ้าว พอเรามีเหรียญแล้วทำไง ถึงเราจะมีเหรียญแต่มันไม่ได้เชื่อมกระเป๋าในเกมนะครับ อย่าลืมนะครับ มันไม่ได้เชื่อมกระเป๋าในเกมนะครับ พอเรามีเหรียญเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่หน้าเว็บของเกมนะครับ ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนเนาะ ตอนนี้มันเป็นภาษาสเปนอยู่ เนี่ย ยอดคงเหลือนะครับ แล้วก็คัดลอกตรงนี้นะครับ มันจะมีว่าคลิกเพื่อคัดลอกที่อยู่นะครับ แล้วก็คลิกไปปุ๊บ คัดลอกเสร็จปั๊บ แล้วก็มาที่หน้า MetaMask ของเรานะครับ มาที่เหรียญ CYT ของเรานะครับ กดส่งนะครับ แล้วก็วาง ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนเหรียญนะครับ ที่เราจะส่งไปนะครับ อันนี้คือในกระเป๋า Meta ของผมมี 32 CYT นะครับ คือเราจะส่งไปเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนเหรียญแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ ก็รอสักประมาณ 5-6 นาทีนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้า CYT ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเกมมันยังไม่ได้เปิดแบบเต็มตัวนะ มันยังไม่สามารถเอาเหรียญ CYT เข้าไปในตัวเกมได้นะครับ ก็จะเข้าตรงนี้ปุ๊บ เข้าตรงนี้เสร็จแล้วทำไง เราต้องไปโหลดเกมนะครับ ไปโหลดตัวเกมนะ นี่นะครับ เข้ามาหน้าเว็บ กดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้มันจะให้เลือกนะครับ ว่าเราอยู่แบบทวีปไหนนะครับ มีเอเชียยุโรปอะไรก็อันไหนก็ได้นะครับ อันไหนก็ได้ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ กดเข้าไปเสร็จรอสักพักหนึ่งนะครับ จริงๆมันจะขึ้นให้เราเลือกว่า มันจะให้เราใส่บัญชีของเรานะครับ เราก็กด Gmail เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม แล้วมันก็จะเด้งมาท่านี้นะครับ ก็คนที่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ มันจะมีตัวละครมาให้ฟรี3ตัวนะครับ ให้เราเล่นนะครับ เป็นมังกร3ตัวนะครับ เป็นเวล1มาเนาะ แล้วก็มาเล่นเก็บเวลนะครับ เก็บเวลก็ตรงนี้นะครับ story เริ่มจากด่าน1ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูสักเกมนะครับ อันนี้คือผมจัดทีมมาแล้วนะ5ทีมนะครับ อันนี้ผมซื้อแพ็คทันเนาะ แต่ตอนนี้แพ็คมันปิดนะครับ ปิดไม่ให้ซื้อแล้วนะครับ ก็เราก็รอให้เกมเปิดตลาดนะครับ แล้วค่อยมาหาซื้อตัวแรนะครับ อันนี้ก็คือสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ แค่ตัวฟรีก็สร้างรายได้ สามารถสร้างแบบรายได้ให้เราได้แล้วนะครับ แต่มันจะน้อยแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสร้างรายได้ได้แบบไหนนะครับสำหรับคนที่สมัครไปแล้วนะครับ คนที่เล่นสายฟรีเนาะ ก็พยายามเก็บเวลนะครับ เก็บเวลให้ได้นะครับ ตัวฟรีเวลจะตันอยู่ที่เวล20นะครับ ตัวฟรี3ตัวที่เขาให้มาเนาะตอนเริ่มเกมเนาะ ก็ตอนนี้ราคาตอนนี้ก็จะเล่นได้วันละ6บาทนะครับสำหรับสายฟรีที่ไม่ได้เติมเลยนะ ก็จะเล่นได้วันละ6บาทนะครับ รอให้ตลาดเปิดแล้วก็ไปซื้อตัวละครนะครับน่าเห็นไหม อันนี้คือเหรียญ CYT คือมันไม่ขึ้นให้ผมเลยนะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะเกมยังไม่ได้เปิดอะไรแบบเต็มตัวนะครับ แต่ตอนนี้สามารถสร้างรายได้ให้เราได้แล้วนะครับ ก็คือสร้างได้ตรงไหนนะครับ นี่สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่นะ ตรงเนี้ยไอ้ 1,000/1,000 เนี่ยครับ เขียวๆข้างบนเนี่ยครับ ที่ผมหมุนอยู่เนี่ย ที่ผมหมุนอยู่นะครับ เล่นให้ได้1วันให้มันเป็น 1,000/1,000 นะครับ เล่นยังไงให้ได้ 1,000/1,000 หน้าเดิมครับ mission นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ปุ๊บ เราก็เลือกเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟ เป็นธาตุนะครับ เป็นธาตุของที่เราจะเล่นนะครับ อันนี้ผมสำหรับตัวฟรีนะครับ ผมแนะนำให้เวล16 17ก่อนนะครับ ถึงค่อยมาเล่นด่านนี้ได้นะครับ มันถึงจะชนะนะครับ ถ้ามาเล่นเลย มันก็จะแพ้นะครับ คือการเล่นแต่ละครั้งของเรานะครับ มันจะใช้ไอเนี่ย เห็นสายฟ้าตรงนี้ไหมเขียวๆเนี่ย61/80เนี่ยนะครับ ครั้งละ10ครั้งละ10นะครับ แล้วมันก็จะรีนะครับ นานๆมันถึงจะเด้งขึ้นมา1ให้เราทีนะครับ แต่วันหนึ่งมันจะเด้งอยู่80ครับ ก็เราตีประมาณ5ทีเนาะ เพราะในการตีแต่ละครั้ง ถ้าเราชนะนะครับ เราก็จะได้ไอเนี่ย 1,000/1,000 เนี่ย ได้มาครั้งละ200นะครับ ได้มาครั้งละ200ก็วันหนึ่งก็5ทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักเกมเนาะ ผมเลือกไฟแล้วกันธาตุไฟนะครับ กดเพย์เลยครับ อันนี้คือตัวผมละครผมมันโหดแล้วนะ ก็ไม่ได้โหดมากครับ อันนี้คือผมยังไม่มีตัวแรนะครับ ผมซื้อแพ็คไม่ทันนะครับ แต่มีตัว uncommon นะครับ ก็เป็นตัวรองแรลงมานะครับ3ตัวก็เลยแบบ ตอนนี้ผมได้วันละ100กว่าบาทนะครับ คือมาเล่นเนี่ย5ตาเนี่ยแค่5เกมอะต่อวันอะผมก็ได้100กว่าบาทนะครับ ณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับ ก็ได้แบบวันละ100กว่าบาทนะครับ แค่ผมมาเล่น5เกมนะครับ ผมลงทุนไปตอนนั้นตอนที่มันเปิดให้ซื้อแพ็คนะครับ ผมซื้อไปประมาณ700บาทนะครับ700บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นได้มา 4-5 วันแล้วนะครับ ก็คืนทุนแล้วแหละครับ ก็ยังไม่คืนนะ ยังไม่คืนเพราะเกมมันยังไม่ได้เปิดแบบมีอีกหลายๆโหมดนะครับ ที่มันยังแบบ ยังไม่ได้เปิดให้เล่นนะครับ อันนี้ผมเอาใจสายฟรีก่อนเนาะ ก็คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ เราก็เล่นไปนะครับ พอชนะเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวรอสักนิดนึงครับ เน็ตผมมันไม่ค่อยดีนะครับ เอาค้างเลย ค้างปะเนี่ย ไม่ได้ค้างนะครับ นี่มันจะให้อันนี้เรามานะครับ คูณ200เนี่ยครับ วันหนึ่งก็ตี5ครั้งก็จะได้ 1,000 พอดีนะครับ อันนี้ก็คือธาตุไฟนะครับ เอาไว้ผสมนะครับ เวลาแบบจะอัพตัวอัพอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่างๆกันนะครับ อันนี้ก็คือมันให้ฟักไข่นะครับ มันน่าจะเอาตัวรวมกันนะครับ แล้วฟักลูกออกมานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับ วันที่ 21 ทุกอย่างน่าจะเปิดทุกอย่างนะครับ คิดว่านะครับ อันนี้ถ้าเราแพ็คตอนนี้ยังไม่มีขาย ก็ข้ามไปก่อน อันนี้คือจัดทีมนะครับ ตรงนี้นะครับ จัดทีมว่าเราจะเอาตัวไหนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังนะครับ เราจะอยากได้ตัวไหนมาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังในการแบบเล่นเนี่ยเราก็มา สามารถมาจัดได้ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการผสมครับเหมือนเมื่อกี้เนาะ นี่เห็นไหมที่เราได้มาเมื่อกี้เห็นไหมไฟหนึ่งอัน เนี่ย ก็จะได้เป็น ไอ้พวกเนี้ยนะครับ เอาไว้ทำอะไรอะเหรอเอาไว้นี่นะครับ ไม่ใช่อยู่ไหนวะ เอ้า นี่เอาไว้ใส่อันนี้นะครับ เอาไว้ใส่อันนี้นะครับ นี่มันจะได้เป็นอันนี้มานะครับ เอาไว้ใส่ตรงนี้นะ 1,000/1,000 นี่มันจะรี ทุกวันนะครับ 7 โมงเช้ามันก็จะรีให้เป็น0นะครับ แล้วมันก็รายได้เราเข้าตรงไหน เข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับอันนี้คือที่ผมเล่นมานะครับ ได้ 41.97 CYT นะครับ อันนี้คือได้มาฟรีนะแต่ยังไม่สามารถ ถอนหรือเอาเข้าเกมไปได้นะครับเขาบอกว่าคุณจะสามารถโอนได้ ในวันที่นะครับ16 เดือน 8 2021 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันกี่บาทนะครับประมาณ42 CYT เนาะ42 CYT ตอนนี้ 0.003 ตีเป็นเงินไทยนะครับเดี๋ยวผมจะตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็อันนี้สำหรับสายฟรีนะครับ BNB กี่บาทไทย ที่แบบมีเวลาแต่มันก็ไม่ได้ใช้เวลาแบบเยอะแยะอะไรนะครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหม458 บาทนะครับ อันนี้คือ3 วันนะ3-4 วันนะครับ4 วัน อันนี้คือผมมีแพ็ค ไอ้นี่เนาะ อันนี้คือผมซื้อแพ็คไว้1อันนึงนะครับนี่นะครับ Farming นะครับ ผมซื้อไปแล้วนะครับ แต่มันไม่สามารถซื้ออีกได้นะครับเนี่ยครับ มันขายหมดแล้วขายหมดแล้วนะครับคือคนซื้อไม่ทันเยอะมากครับคือตอนนี้ต้องรอแบบให้ตลาดเปิดเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ พรุ่งนี้วันที่16ก็สามารถเอาเหรียญเข้าเกมได้แล้วนะครับ วันที่16ก่อนก็ถือว่าแบบมันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับสำหรับแบบ ยุคโควิดเนาะ ก็แบบบางคนก็ตกงานอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันก็เป็นรายได้เสริมมาวันละ50-60 บาท100-200ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมนะครับลองศึกษาดูนะครับ สงสัยอะไรตรงไหนนี่สามารถคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแบบมาตอบให้นะครับ ก็มันก็จะมีวิธีการเล่นประมาณนี้มันจะมีโหมด อีกหลายโหมดนะครับที่ยังไม่ได้เปิดนะครับเห็นไหม ร้านค้าก็ยังไม่ได้เปิดเลยครับ ก็มันจะมีโหมดที่ระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่นนะครับ P2P นะครับ ก็ยังไม่เปิดณตอนนี้นะครับ แต่คงเปิดได้เร็วๆนี้ เกมก็มีประมาณนี้ครับ อ้าวแล้วเวลาถอนเหรียญถอนยังไงนะครับ ถอนเหรียญนะครับ ก็ มาถอนที่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ที่อยู่เป็นกระเป๋า MetaMask ของเรานะครับ ก็จำนวนที่เราจะถอนนะครับ เมื่อกี้เรากดของ CYT มาแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับ อันนี้เป็นรหัส 2 ชั้นของ Google นะครับ คือทุกคนที่มีกระเป๋า MetaMask มี Binance Smart Chain มี พวก Satang Pro ก็ต้องมีกระเป๋าพวกนี้อยู่แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ผูกไว้นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ความปลอดภัยนะครับ ปุ๊บ มันจะมี QR code ให้เราสแกนนะครับ อันนี้คือผมมีแล้วนะครับ ถ้าใครยังที่ไม่ได้ผูกไว้ มันจะมี QR code ให้เราสแกนนะครับ เราก็สแกนแล้วก็เชื่อมเลยนะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมนี้เนาะ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมมาดู ID ฟรีผมดีกว่า ผมได้เท่าไหร่นะต่อวันนะ มีหลาย ID นะ ผมมีหลาย ID อันนี้เล่นไปวันหนึ่งนะครับ <coughs> เล่นไปวันหนึ่งได้ 0.06 CYT ได้กี่บาทเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ้าวางไม่ได้ด้วย 0. ใส่0ไม่ได้นะครับ 0.06 CYT อันนี้สายฟรีเลยนะ คือแบบยังไม่ทันจะได้เล่นนะครับ 0.06 ได้ 0.04 จำนวนณราคาปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้ โอ้โห ไม่ถึง1บาทไทยนะครับ ไม่ถึง1บาทไทยนะครับ แต่ตอนนี้คือราคามันยัง ไม่โอเคนะครับ เพราะแบบ คือถ้าใครเข้าตอนนี้นะครับ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ เนี่ยนะครับ กราฟมันค่อนข้างที่จะลงนะครับ แต่ในอีกไม่กี่วันนะครับ เมื่อตลาดเปิดนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เมื่อตลาดในเกมเปิดนะครับ เหรียญพุ่งแน่นอนครับ เพราะตอนนี้เหรียญยังใช้อะไรไม่ได้นะครับ ได้แค่ถือไว้นะครับ ได้แค่ถือไว้เฉยๆนะครับ แต่คิดว่าพุ่งแน่นอนนะครับ เมื่อตลาดเปิดนะครับ คนจะเข้าไปซื้อเหรียญกันนะครับ คือจังหวะนี้นะครับ ก็คิดวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ ว่าควรซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ผมไม่ได้แนะนำการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ ก็ใช้แบบ ดุลพินิจของตัวเองนะครับ ใช้คิดวิเคราะห์เอานะครับ แต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมก็ว่า ก็เกมทุกเกมมันมีความเสี่ยงนะครับ เกม NFT นะครับ ก็เหรียญทุกเหรียญมันก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกตินะครับ การซื้อขายของตลาดนะครับคริปโตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นนะครับ ดูจากทรงนะครับ ดูจากแนวโน้มนะครับ แต่ทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะครับ มันไม่แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ สงสัยอะไรตรงไหนถามได้นะครับ ตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวเกมก็ไม่มีอะไรมาก มันมีระดับนะ อันนี้เป็นระดับนะครับ มันมีเนี่ยครับ uncommon นะครับ ผมมี uncommon นะครับ ผมได้วันละ100นะครับ ตอนนี้ประมาณนะครับ คืออันนี้โหมดฟรีเลยนะ โหมดฟรีที่แบบเล่นแค่วันละ5ครั้งนะครับ ผมได้อยู่วันละ100นะครับ uncommon นะครับ ส่วน rare นะครับ ส่วน rare นะครับ ส่วนถ้าใครมี rare นะครับ ก็จะได้เยอะขึ้นไปอีกนะครับ epic พวกนี้นะครับ legend นะครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยก็จะได้แบบสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเรามีตัวฟรีถามว่าตัวฟรีอัพเป็นตัว rare ได้ไหม ได้นะครับ ได้นะครับ เพราะอีกไม่กี่วันนะครับ อีกไม่กี่วัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าวันไหนนะ ก็เขาก็จะให้อัพตัวแบบเนี้ยครับ เราฟักไข่แล้วมันมีตัวละครเพิ่มขึ้น ก็ลองไปหาศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะกลุ่ม Facebook เกมไอ้ดากอนไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปสอบถามอะไรใน Facebook ได้เลยนะครับ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณครับ